เขียวใส่คู่กับแดงแดงใส่คู่กับเขียวใส่คู่กับชมพูเรายังทำได้สิ่งที่เราพูดวันนี้เพื่อจะบอกว่าในโลกนี้ไม่ได้มีวิถีทางเพศแค่หญิงกับชายเท่านั้น ต้องการจะบอกว่ามันมีความหลากหลายที่ว่านี้ก็คือความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพศทางเลือกหรือเพศที่เขาเลือกมาแล้วเนี่ย อันได้แก่สิ่งที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า แอล จี บี ที คิว แล้วมันก็ยังมีต่ออีก ไอ เอ แล้วก็ plus
อยากให้ท่านช่วยขยายความตัวอักษรแต่ละตัว
L นี่ก็คือ lesbian ครับ ก็คือหญิงรักหญิงครับท่านประธานครับ นะครับส่วน G ก็คือเกย์ ชายรักชาย ก็คือตัวอย่างก็เช่นท่านรัฐมนตรีกับท่านประธานนี่แหละครับ ที่กำลังแสดงอาการอ้อเลาะกันอยู่เนี่ยครับเนี่ยครับ วิถีแบบนี้แหละครับวิถีที่พยายามนอนนบนอนอย่างนี้แหละครับไอ้สบายเฉียงนี่แหละ
ล้อล้อเล่นครับ เดี๋ยวผู้หญิงหายหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธานท่านประธานก็ได้ไปเยอะแล้วท่านประธานก็แบ่งๆไปบ้างเถอะครับ ส่วน B คือ bisexual แปลว่าเขาได้ทั้งสองทางครับทั้งผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ แล้วก็ตัว T คือ transgender แปลว่าข้ามเพศหรือแปลงเพศข้ามเลยยกตัวอย่างเช่น วันเกณฑ์ทหารเราก็จะเจอพวก transgender เยอะแยะไปหมดซึ่งสวยกว่าตัวจริงอีกครับถูกไหมครับท่านประธานครับ อันนั้นคือเป็นทางเลือกของเขาเป็นเพศวิถีของเขาถูกไหมครับ Q คือ queer หรือ questioning คือยังคำถามยังตั้งคำถามอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดี วันนี้มันจะมีตัว I อีก intersex intersex ก็คือยังกำกวมอยู่ inter แปลว่าระหว่างครับ เขาใช้ชีวิตของเขาอยู่ระหว่างกลางระหว่างชายหรือหญิงเขาเรียกว่า intersex และตัว A เนี่ยมันยังมีอีกสามแบบด้วยกัน A ย่อมาจากคำว่า asexual อะแปลว่าไม่ครับ asexual คือเขาคิดว่าตัวเขาไม่มีเพศครับ นะครับหรือคำว่า aromantic aromantic แปลว่าไม่โรแมนติกแปลว่าเขาไม่มีแรงดึงดูดใครครับถูกไหมฮะ เขาอาจจะใช้ชีวิตของเขาแบบสบายๆก็ได้ถูกไหมครับ และ A อีกตัวหนึ่งคือ agender เขาคิดว่าเขาไม่มีเพศครับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่า แอล จี บี ที ไอ เอ และยังมีอื่นๆอีก เพราะมันจะมีอื่นๆจะยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีพวก non binary แปลว่าโลกนี้ไม่ได้มีสองเพศเขาไม่เยอะมีเยอะแยะ หรือบางคนอาจจะมีเขาเรียก two spirit ในคนคนเดียวกันมีทั้งวิญญาณทั้งหญิงทั้งชายอยู่ในคนคนเดียวกัน ท่านทั้งหลายครับเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ควรจะมีสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ก็แปลว่าเราควรจะมีวิถีที่เราเลือกได้ว่าเราอยากเป็นอะไรถูกไหมครับ นี่คือความหลากหลาย ประเทศไทยของเรารัฐบาลครับ เรามีความหลากหลายทางถุงเท้ามาแล้วครับท่านประธานครับ
ถุงเท้ายังหลากหลายได้
ถุงเท้ายังหลากหลายได้ เขียวใส่คู่กับแดงแดงใส่คู่กับเขียวใส่คู่กับชมพูเรายังทำได้ แล้วไฉนเลยจึงไม่เปิดรับความหลากหลายทางเพศครับท่านประธานครับ